กราบสวัสดีครับผม Ben Chanapai
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ คลิปนี้ก็กลับมาเจออีกแล้วครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาธุระนะครับ แล้วก็แวะมาหาน้องคนหนึ่งนะครับที่ทำยูทูบเบอร์เกี่ยวกับฟิตเนสไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับน้องคนนี้นะครับถ้าคนติดตามเกี่ยวกับ YouTube นะครับเกี่ยวกับสไตล์การเล่นฟิตเนสเนี่ยน่าจะรู้จักน้องคนนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเดินหลงมานะครับก็คือเดี๋ยวจะไปบ้านน้องเขานะครับนี่ เฮ้ยตอนนี้ก็ เดินนะครับจะถึงบ้านน้องละเขาแล้วนะครับบ้านสวยเลยทีเดียวนะครับบ้านใหญ่โตมาก นี่ โอเคนะครับตอนนี้ก็แอบมาอยู่ในบ้านน้องนะครับเดี๋ยวรอน้องออกมานะครับเดี๋ยวพาไปรู้จักคนนี้นะครับ เด็กบอสตันนะครับเด็กบอสตันนะเพิ่งกลับมาจากอเมริกานะครับก็ เผอิญผมมีธุระพอดีนะครับแล้วก็แวะ มาหาน้องนะครับก็เลยอยากทำคลิปด้วยกันนะครับ มา collab ด้วยกันนะครับเป็นน้องที่กำลังเติบโตเลยครับเกี่ยวกับยูทูบเบอร์การทำคลิปเหมือนสไตล์แบบนี้นะครับเกี่ยวกับฟิตเนสนะครับไปเดี๋ยวรู้จักน้องกันเลยนะครับว่าจะเป็นใคร นี่
อ้าวพี่ต้าสวัสดีครับผมเข้ามาเลยพี่เชิญครับ
นี่ครับนี่คือยูทูบเบอร์นะครับที่มาหานะครับ
ใช่ครับผม Ben Chanapai YouTube ก็ชื่อผมเลยครับ Ben Chanapai เป็น YouTube Fitness Lifestyle ถ้าเพื่อนๆชอบแบบแนวพี่ต้าเนี่ยก็ ลองเข้ามาที่ช่องผมได้ครับผม
โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในบ้านของเบนแล้วนะครับน้องต้อนรับดีมากๆนะครับน้องเป็น เด็กบอสตันนะครับที่มาจากอเมริกานะครับไปเรียนนะครับแล้วก็กลับมาที่ไทยนะครับผมก็มีโอกาสมาหาน้องนะครับนะก็ อยากจะบอกว่าถ้าใครติดตามนะครับเกี่ยวกับ YouTube นะครับที่เกี่ยวกับฟิตเนสอะไรเงี้ยต้องรู้จักน้องคนนี้แน่นะครับกำลัง ช่องเขากำลังเติบโตกำลังโตมากๆนะครับแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับอยากให้ไปติดตามนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมกับเบนนะครับก็จะออกไปหาอะไรกินนะครับแล้วก็จะไปหวดเวทกันครับนะอย่าลืมติดตามครับคลิปนี้สนุกแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวไปดูว่าจะไปกินอะไรกันนะบาย โอเคตอนนี้นะครับก็ น้องเบนนะครับเดี๋ยวพาไปกินนะครับพาไปกินอะไรนะ
แบบภูทรครับผมเหมือนหม่อมถนัดแดกอะ
หม่อมทอแดก
ไม่
หม่อมทอแดกแหละ
ใช่ก็คือจะไปกินร้านอาหารหน้าปากซอยชื่อว่าร้านโต๊ะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อในแถวละแวกหมู่บ้านผมนะครับเหตุผลที่ขึ้นชื่อเนี่ยเพราะว่ามันมีอยู่ร้านเดียว นะฮะก็เลยต้องขึ้นชื่อ
ใช่นะครับกินเอาแรงก่อนนะครับก่อนที่จะไปฟิตเนสนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ไปเดี๋ยวไปดูว่าจะ แดกอะไรกันนะครับต้องใช้คำแดกเหมือนหม่อมถนัดแดกนะครับ
มาอยู่ที่ร้านโต๊ะนะครับ ร้านประจำหมู่บ้าน เมื่อกี้ก็สั่งไป2จานสั่งให้พี่ต้าเหมือนกับที่ผมสั่งเลยก็คือไก่ กระเทียมราดข้าวพิเศษข้าวพิเศษไก่ ที่นี่ก็เป็นสปอนเซอร์ของวังขนายนะครับผม
นี่ครับเบนสั่งมาให้เหมือนกันนะครับ เป็นไก่กระเทียมนะครับ ไก่กระเทียมราดข้าวพิเศษข้าวพิเศษไก่ใช่ไหม นี่พิเศษกินก่อนไปเล่นนะครับ เป็น pre-workout นะครับ วันนี้เบนจะพาไปเล่นที่ไหนนะ
จะไปเล่นที่ Promenade Fitness First สาขา Promenade ก็คืออยู่ตรงแฟชั่นไอแลนด์ครับ อยู่รามอินทรา
ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็ไปเจอกันได้นะครับ แต่กว่าคลิปจะลงก็ ไม่ได้เจอแล้วแหละไปเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวกินก่อน โอเค ตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในห้างนะครับ ที่จะมาเล่นฟิตเนสกับเบนนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ห้างแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็อะไรนะผมอะไรนะ
ที่เราเดินมาจากเมื่อกี้ที่เราจอดรถอะคือแฟชั่นไอแลนด์ แต่ว่าเราเดินข้ามมาเล่น Fitness First ที่ Promenade ครับผม เพราะว่าที่เป็นที่เดียวที่มีฟิตเนส
ใช่ วันนี้นะครับจะจัด อก นะครับ จะจัดอกเล่นอกเล่นแบบไหนนะแนะนำเล่นแบบไหน
ก็แน่นอกทะยกออกนะ
<laughs> เล่นแบบนี้ครับเนี่ยไอ้เบนนี่เล่นแบบนี้
นะครับผม
โอเค เดี๋ยวไปติดตามนะครับ workout นี้จะมันแค่ไหนนะครับ มาพาวันนี้จะพาเบนหวดหนักๆเลย
ใช่
นะครับ ระเบิดอกเลยนะครับไปเดี๋ยวไปติดตามกันนะข้างในยิม
ใช่ครับ
Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit, bandit. I'm a bandit. Bandit. I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. I'm a fucking bandit, bandit, bandit. Understand it, I'm a fucking bandit.
Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it. Understand it. Yeah. Understand it, I'm a fucking bandit.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้เล่นเสร็จไปแล้วนะ เล่นกับเบน เป็นคนที่ระเบิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสไตล์แบบระเบิดอะไรนะ
เหมือนเป็นพลังงานจุดระเบิด คือจะเน้นตอนขึ้นแต่คนละขึ้นแบบหนักๆไปเลย
ใช่ จะไม่ได้เล่นเหมือนผมเลยนะ เพราะผมจะเล่นเน้นจำนวนแล้วก็เน้นบีบอะไรเงี้ย แต่เบนจะเล่นคอยที่
เป็น explosive ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแบบexplosiveness อะครับ ก็คือเหมือนกับพลังงานจุดระเบิดสูงอะไรประมาณนี้
สั่งอาหารมาแล้วนะ ผมมากินบุฟเฟ่ต์นะครับ หลังจาก workout กับเบนเสร็จไปนะครับ เล่นอกไปนะครับ วันนี้ก็มาตะบันเนาะแดกนะครับ ดูครับ
อย่าเรียกว่ากินดีกว่า หมอบถนัดกิน
หมอบถนัดกินครับ ดูครับดู โอ้โคตรเยอะ ก็จะเนี่ยแหละครับ ช่วงเพิ่มน้ำหนัก ยัดทุกอย่างเบนสั่งข้าวมา2อย่าง
ที่เด็ดเขาคือแซลมอนครับผม ลมแนะนำมาเพื่อนผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ มื้อนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้นะครับก็กิน ข้าวเสร็จแล้วเป็นบุฟเฟ่นะครับเป็นใจแอน นะครับกินเนื้อกับข้าวซัดข้าวไปคนละสองนะครับแล้วก็เนื้อเยอะมากๆนะครับอิ่มเลย ตอนนี้กำลังจะกลับไป บ้านนะครับแล้วคอยดูติดตามนะครับว่าจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะยังไม่จบแค่นี้แน่นอน ใช่ เบนจะพาไปไหนวะวันนี้
ก็เดี๋ยวกลับไปที่บ้านไปตั้งหลักที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าคืนนี้จะออกไปไหนหรือเปล่า
โอเคโอเค โอเคนะครับตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านเบนเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้มาอาบน้ำเรียบร้อยนะครับแต่งตัว หล่อๆนะครับเท่ๆนะครับจะเตรียมตัวไปเที่ยวข้างนอกกันนะครับวันนี้นะครับนะคืนนี้นะครับก็คือมาถึงถิ่นทั้งทีนะครับก็จัดหนักจัดเต็มนะครับเดี๋ยวเบนจะพาไปเที่ยวข้างนอกนะครับ นี่ครับเบนแต่งตัวอย่างหล่อเลย
แถวหนองจอกเนี่ยมันไม่มีอะไรเที่ยวเลยนะครับถ้าจะ <laughs> ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องขับรถเข้าไปในกรุงเทพแต่ก่อนอื่นผมมีอะไรจะให้พี่อ่ะ มีบางอย่างครับผม นี่ครับ กางเกง ว่ายน้ำ
เฮ้ย
Hurley มาจากบอสตันที่ไทยไม่มีขาย
เฮ้ย จริงปะเนี่ยไหนจะไปลองแกะให้ดู
เป็นไง นี่ครับผมเดี๋ยวพี่ต้าจะใส่นี้ไปแข่งเยี่ยมเยี่ยมคือเอกลักษณ์มันอยู่ตรงนี้ไงไอ้สอง เส้นสองอันเนี้ยมันจะทำให้ดูตัวใหญ่
โคตรชอบเลยเนี่ยอันนี้เป็นยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรนะขออีกทีนึง
Hurley
Hurry Hurry นะครับ จากบอสตันเด็กบอสตันจากมาให้โหอย่างชอบโคตรดีใจเบนเอามาให้นะครับเป็นกางเกงนะครับคือประเด็นคือที่ไทยมันไม่มีขายอย่างเงี้ยคือเป็นกางเกงที่ใส่เขาเรียกว่าอะไร
ใช่
shortboard เอาไว้ใส่ตอนแข่งนะครับอย่างที่บอกครับผมจะเตรียมตัวจะแข่งนะครับก็คือมีแผนที่จะแข่งอะไรเงี้ยอันนี้น้องเบนนะครับก็คือเอามาให้ในโคตรดีใจ <laughs> ดีใจมากๆนี่อย่างสวยนี่ครับดู นี่ เตรียมตัวแข่งครับคือได้กางเกงมาแล้วครับมีสปอนเซอร์อย่างดีนะครับจากเด็กบอสตันนะครับสุดยอดโอเคก็อย่าลืมติดตามนะครับได้กางเกงมาแล้วยังไงก็มีแข่งแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปขอลองก่อนนะโคตรชอบเลย
ครับผม จาก CHETA Channel เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำ Q&A กันก็อยากให้เพื่อนๆทิ้งคำถามไว้นะครับถ้าอยากจะถามผมหรือพี่ต้าก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคำถามเกี่ยวกับฟิตเนสนะคือเกี่ยวกับฟิตเนสได้แต่ว่าคำถามสนุกๆก็ได้เหมือนกันครับทิ้งไว้ข้างล่างขอบคุณครับ
วันที่5ที่จริงไม่ทันหรอกถ้าตัดคลิปอะก็คือตอนนี้ผมกับเบนจะลง อะไรนะ
เป็นเหมือนทำ Q&A อะก็คือจะให้เพื่อนๆถามคำถามมาครับแล้วผมกับพี่ต้าก็จะมาแบบตอบไม่จำเป็นต้องเป็นคำถามเกี่ยวกับฟิตเนสก็ได้ก็คือมีทั้งฟิตเนสนั่นแหละมีฟิตเนสอยู่แล้วแต่ว่าเป็นคำถามแบบสนุกๆด้วยแบบคำถามบ้าๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาตอบกันแลกเปลี่ยนทัศนคติ
ก็อย่าลืมติดตามที่ YouTube ของเบนได้นะครับน่าจะ ออกมาให้ดูกันนะเป็น Q&A นะครับของผมกับเบนนะครับที่มา collab กันนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่แถวไหนไม่รู้นะเบนพามานะครับก็เป็นร้านนั่งชิลนะครับผมว่าไม่ชิลแล้วแหละนะก็เดี๋ยวจะ ไปหาอะไรกินกันข้างในนะครับเป็นร้านน่าจะเป็นร้าน พวกดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ บรรยากาศเขาบอกว่า น่าเข้าไปมากๆนะ นี่ครับร้านชื่อร้านอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีเพื่อนๆของเบนนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับเข้ามาเที่ยวด้วยนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเข้าไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ เจ้าถิ่นพามาเที่ยวนะครับก็เอาให้สุดครับนะ ไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสนุกขนาดไหน
พี่คงจะดีมากไปใช่ไหมเธอไม่เคยนอกใจไม่สนใคร มีเพียงเธอก็ให้เธอทั้งหัวใจแต่เสือกไม่พอใจ แอบมีเขา
โอเคนะครับตอนนี้ก็ เมื่อกี้นะครับตื่นขึ้นมานะครับอาบน้ำนะครับแล้วก็กินข้าวเช้านะครับกับเบนไปนะครับเป็นข้าวมันไก่กับข้าวต้มปลานะครับนะ โอเคนะครับโทษทีนะครับเมื่อคืนไม่ได้อัดมาให้ดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเช้านี้นะครับแล้วก็จะมีธุระนะครับแล้วก็จะมี Q&A นะครับมี Q&A นะครับอย่างที่บอกนะครับก็คือเมื่อคืนนะครับเบนเขาได้ลงไปใน Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็ลงไปใน IG นะครับว่าถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็ คำถามไว้นะครับผมกับเบนนะครับก็จะมาทำคลิปตอบคำถามให้นะครับเป็น Q&A นะครับอยู่ที่ช่องเบนนะโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็จะไปเตรียมตัวนะครับแล้วก็จะเรียงคำถามนะครับแล้วก็จะมาตอบคำถามน้องๆนะครับที่ถามมันเข้ามานะครับนะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับแต่ละคำถามจะเด็ดขนาดไหนนะไปเลย
ฮะ อ๋อ ไม่เอา location นี้ดีกว่าเดี๋ยวมัน เตียงมันยังไม่ได้ทำเตียง
โดรนของเบนดีกว่านี่โดรน โดรนนะครับเอาไว้บินนะ โอเคนี่นะครับอันนี้เป็นโดรน ของเบนนะครับรุ่น Mavic Pro นะ เดี๋ยววันนี้จะไม่รู้จะได้บินหรือเปล่า
อันเนี้ยมัน สำหรับแบบสิ่งที่ผมกับพี่ต้าทำอยู่ก็คือแบบพวก lifestyle vlog อะไรเงี้ยโดรนอันนี้ก็น่าจะดีสุดแล้วนะสามารถถ่าย 4K ได้เล็กพกพาได้คือผมจะใส่กระเป๋า อันนี้ครับ แล้วมันสามารถ พกพาไปไหนก็ได้มันไม่ประเจิดประเจ้อ คือถ้าเรามีอะไรที่สามารถพกพาง่ายเราก็จะใช้บ่อยขึ้นสามารถ แบบดึงคุณค่าจากมันได้ดีขึ้นครับผมก็จะ ใช้เป็นเซตนี้ ตอนนี้ก็เที่ยง 14 นาทีเดี๋ยวผมกับพี่ต้าก็จะไปทำ Q&A ครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะถ่ายที่ไหนเดี๋ยวต้องหาที่ถ่ายเมื่อวานผมก็ได้ โพสต์ใน IG Story แล้วก็โพสต์ใน Facebook ให้เพื่อนๆถามคำถามเข้ามาก็ได้มาเยอะแล้วครับมี 20-30 คำถามเดี๋ยวผมกับพี่ต้าก็จะมาตอบให้แล้วก็จะเป็นวิดีโอใน Channel ผมครับถ้าเพื่อนๆอยากดูก็เข้าไปที่ Channel ผมได้วิดีโอนั้นน่าจะถูกลงไปแล้วสวัสดีค่ะพี่เบน Q&A อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจหรือจุดเริ่มต้นในการเริ่มฟิตเนส ในการเริ่มฟิตหุ่นของพวกพี่คะและที่สำคัญเป็นกำลังใจให้สำหรับการทำวันนึงกินอะไรบ้างชอบมากๆทำเรื่อยๆค่ะขอบคุณครับเดี๋ยวให้พี่ต้าตอบก่อนแล้วกันอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟิตเนส
แรงบันดาลใจในการเล่นฟิตเนสของผมนะคือหนึ่งเลยเป็นคนตัวเล็กครับเป็นคนตัวเล็กแล้วแบบโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมกับเบนนะครับก็จะ หลังจากที่เราทำ Q&A เสร็จไปเมื่อกี้นะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับที่ช่องเบนนะครับจะมี Q&A แบบคำถามแบบสนุกๆแล้วก็คำถามเกี่ยวกับการเล่นกล้ามนะครับหลายคำถามมากๆนะครับไปดูที่ช่องเบนได้นะครับแต่ผมจะให้ description ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็หลังจากที่เราQA เสร็จปุ๊บนะครับเมื่อกี้ก็ไปดูโดรนมาครับอย่างที่เห็นนะครับเป็นของเบนนะครับก็จะตอนนี้นะครับเราก็จะไปบินโดรนนะครับไปดูนะครับว่าจะ location แถวนี้จะสวยบ้างไหมแล้วก็จะไปตอนแรกจะไปดูที่ไหนนะไปแม่น้ำอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ
แม่น้ำบางปะกง
แม่น้ำบางปะกงแต่ตอนนี้อยู่หนองจอกแม่งโคตรไกลกันเลยตอนเนี้ย โอเคนะครับเดี๋ยวไปติดตามนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับบินโดรนรอบนี้นะไป ครับตอนนี้ก็ มาถึงที่เราจะบินโดรนกันแล้วนะเป็นน้ำนะครับนี่ข้างหลังนะ เห็นเดี๋ยวคอยดูในไฟล์โดรนแล้วกันเนาะแต่ ถือว่าบรรยากาศ ใช้ได้เลยแหละจะทดลองบินโดรนนะครับก็เดี๋ยวเบนจะเป็นคนขับนะครับ โดรนตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย
นี่เป็นปลาเน่าที่คนเอามาทิ้งไว้ แล้วก็
Some warriors, my mama told me never bow your head.
I feel glorious, Glorious, got a chance to start again. I was born for this, born for this. It's who I am. How could I forget? I made it through the darkest part of the night, and now I see the sunrise. Now I feel glorious, glorious. I feel glorious, glorious.
I'm feeling glorious. The crib looking victorious. Oh, yes, it is. You know that we've been going it. Been going it. Since we hopped out that DeLorean. DeLorean, yeah, we went. On guard. Things are just things. They don't make you who you are. Can't pack up all you haul and take it with you.
เหมือนมันยังได้ยินคำว่าเธอรักอยู่ ยังเทียงข้างๆคู่ระหว่างสมองและหัวใจ โหวิวโคตรดีเลยครับสีเน่า ต้องดีวิวต่ำมากเพราะว่าเราอยู่แถวสุวรรณภูมิ นี่
ตอนนี้นะครับผมกับเบนนะเบนก็มาส่งนะครับก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
ใช่
สนุกมากๆครับมาหาเบนครั้งนี้โคตรมัน ได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ
อกยังปวดอยู่เลยเนี่ย
เมื่อวานเล่นอกมาโคตร
ให้ผมบีบนะครับชอบให้ผมบีบโอ้โหล้าวอ่ะ
สุดยอดอะสนุกมากเบนก็จะเดินไปส่งนะครับที่ Airport Link นะครับที่ตรงนี้นะ
ใช่
โอเคตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่ Airport Link แล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับมีเบนเดินมาส่งพอดีนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง collab สนุกไหม
สนุกมากขับรถมาส่งพี่ต้า คือเราได้เล่นกันอกอย่างเดียว
ใช่
เดี๋ยวคราวหน้าอะไรมาสัก2-3 วันเล่นให้ครบเลยอกหลังขา
ใช่เดี๋ยวจะนัดด้วยนะว่าถ้าใครอยู่แถวนั้นนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับมาเล่นด้วยกัน
ใช่
ใช่จะได้สนุกสนุกทำคลิปด้วยกันนะ
แน่นอน
อย่าลืมฝากช่องหน่อยฝากช่อง
ช่องผมก็ Ben Chanapai ครับ YouTube Fitness Lifestyle เป็นสไตล์ vlog คล้ายๆของพี่ต้าเลยครับ
ตอนนี้นะครับก็นี่แหละนะครับมีน้องเบนแล้วก็มีผมแล้วก็มีโฮปมีหลายๆคนนะครับที่กำลังทำแนวนี้อยู่ครับแล้วก็อยากให้น้องๆหลายๆคนทำกันเยอะๆนะครับจะ
ใช่
ได้แบบไป collab กันสนุกๆนะ
ชอบครับ
ใช่จะได้มีกลุ่มเพื่อนนะครับไม่จำเป็นต้องหุ่นดีนะขอให้แบบขอให้ชอบแนวนี้ก็พอ
ก็ถ้าใครลังเลอยู่สำหรับการออกกำลังกายอย่างเงี้ยผมก็จะแบบคอยโปรโมทอยู่ตลอดว่าอย่าไปกลัวครับเริ่มเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยผมจะคอยบอกอยู่ตลอดว่าในยิมมันเป็นสังคมที่ดีคนเขาอารมณ์ดีอัธยาศัยดีทุกคนอยากช่วยกันเพราะว่าคนในยิมเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกคนเขาอยากพัฒนาตัวเองทุกคนเขาอยากดีขึ้นแล้วแบบพลังมันจะเป็นแง่บวกตลอดเลยครับมันไม่มีแง่ลบเลย
โอเคก็อย่าลืมฝากติดตามผมนะครับแล้วก็ติดตามช่องเบนไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับไป Subscribe เยอะๆนะครับก็ ติดตามพวกเราสองคนได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ IG ไว้ด้านล่างแล้วกันของเบนแล้วก็ Facebook ไปด้วยนะครับไปติดตามชีวิตนะครับของเบนนะครับแล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับนะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้ว บ๊ายบาย
Some warriors, my mama told me never bow your head. Whoa.
I feel glorious, glorious. Got a chance to start again. I was born for this, born for this. It's who I am.